อันนี้คือขึ้นมาทำอะไร อ้าวต่างประเทศต่างชาติอีก อันนี้คนไทยหรือเปล่าเนี่ย
สวัสดีครับ 어 I'm I'm Korean.
ไปแล้ว แล้วขึ้นมาได้ยังไงเนี่ย เอาเกาหลีงงกูก็งงต่างคนต่างงงแล้วเนี่ย อ่ะแล้วลงยังไงเนี่ย
สวัสดีครับ
เอาลงยังไงอ่ะ แล้วกูคุยภาษาเกาหลีไม่เป็นนะกูจะคุยยังไงล่ะ เอามันเป็นคนเกาหลีทำไมมัน ทำไมมันเปิดเพลงภาษาไทยวะ อ่ะแล้วกูจะเอาลงยังไงเนี่ยบอกกูสิกูจะเอาลงยังไงเนี่ย
สวัสดีครับสวัสดีครับ
คุยยังไงล่ะมันคุยคนละภาษากูเสียเวลาในการคุยเนี่ยคุยอะไรไม่รู้เรื่องเลยเนี่ย
เดี๋ยว สวัสดีครับสวัสดีครับ
เออก็คือต้องให้มันลงเองว่างั้นเถอะ โอ้ยกูประสาทวันวันหนึ่งร้อยกว่าเรื่องพันกว่าเรื่องกูต้องมาเจออะไรเนี่ย